สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรนะ เป็นวันของลดราคาใช่ไหมใน Shopee นะ <laughs> โอ้ก็เลยตื่นเช้าหน่อยนะ มาช้อปปิ้งนิดนึง <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น โอเคเรามาดูกราฟนะครับ ตัวทองคำเนาะก็ เป็นไปตามที่เราคุยกันไว้ใน คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่า บริเวณนี้ครับมัน มันจบลงมาจบในรูปแบบของตัว shark pattern เนาะ shark pattern แล้วก็มีการผมบอกว่าโซนนี้น่าจะเอาไม่อยู่ถูกไหมน่าจะเด้งก่อนอ่ะก็ เด้งจริงๆ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้หรอกว่าการเด้งครั้งนี้มันจะ เด้งแล้ว ลงต่อมาที่แนวนี้ของเราไหมนะครับคือเราไม่รู้หรอกเรารู้แค่ว่าเฮ้ยโซนนี้ มันจบ pattern แล้ว เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องเด้ง นะครับ ทีนี้เนี่ยการเด้งเนี่ยคือพอจบ pattern แล้วเนาะตัว shark pattern เนี่ยมันควรจะขึ้นมา ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือเป้าแรกเนาะ ผมก็เลยคาดหวังว่าไอ้ชุดนี้น่าจะแค่ย่อแล้วขึ้นต่อ อ่าแบบนี้ นะครับ อันนี้คือมุมมองเนาะน่าจะเป็นลักษณะคือทรงนี้คือ ย่อนิดนึงนะครับ ย่อลงก่อนแล้วก็เพื่อสะสมแรง buy แรงซื้อ แล้วค่อยขึ้น มาตามเป้าของ Harmonic นะครับ แต่ถ้า มันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ คือเหมือนกับว่ามันขึ้นหลอกเนาะแล้วมันจะลงต่อใช่ไหมครับ ก็จะ มีแนวที่เรา ทำแผนสำรองไว้ใช่ไหมอ่าก็ บริเวณนี้นะครับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ จะเป็นการจบของ alternate path นะครับไม่ใช่เป็นการจบของ alternate shark นะครับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เนาะเพราะนั้นถ้าบริเวณนี้เอาไม่อยู่ ก็น่าจะลงต่อมาที่ ตรงนี้แล้วค่อยดีดตัวขึ้นครับ อันนี้คือมุมมองทองคำในวันนี้ใน time frame สักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเรามองว่ามันมีโอกาสขึ้น นะครับ โอเคไหม ที่ถัดมาเรามาดูใน time frame ย่อยบ้างนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้เทรด time frame ใหญ่ ไม่ได้ไม่ได้เทรด time frame ใหญ่มาก คือแบบทุนไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยครับ ทุนแบบสามร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ได้หรอกคืนวาง stop loss แล้วมันคำนวณ position size ไม่ได้ ก็แต่ว่ามันก็แล้วแต่สไตล์เนาะบางคนทุนน้อยแต่ว่า เล่นได้ก็ก็มีนะครับโอเคไปดูสิบห้านาทีนะครับ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนดูนะครับ อ่าที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงมีโอกาสลงต่อเนาะเสริมให้นะครับดูบริเวณนี้นะครับที่มันทิ้งตัวลงมาแล้วดู เอ็ม เอ ซี ดี ครับหรือ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ มันยังไม่เกิด divergence เลยอ่ะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันลงอีกชุดหนึ่งอ่ะแล้วมันค่อยขึ้นอ่ะไอเนี้ยภูเขาลูกเนี้ยมันจะตามไม่ทัน มันจะเกิดเป็น divergence คือมันจะพอดีกันมาก ก็เลยก็เลยมีมุมมองหรือมุมมองสำรองก็คือ ลงต่ออีกชุดหนึ่งแล้วค่อยขึ้นนะครับ แค่นั้นแหละ โอเคเนาะอ่ะที่ไปดู สิบห้า นาทีครับ ในส่วนของ สิบห้า นาทีเนี่ย มันจะมี pattern อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ทุกคนมองออกไหมว่าตรงนี้คือ คิว เอ็ม มองออกไหมไหล่ซ้าย หัว ราคาทำ high high ถูกไหมครับ ย่อกลับมา หาจังหวะ ในการ buy ตามทันเนาะอ่าตามทันเนาะอ่ามาดูโซนครับอ่าดู ถ้าเราดู สิบห้า นาทีอ่ะ จะเห็นว่าครับ โซนเนี่ยมันดูยากใช่ไหม โซนโอเคแหละ คุณเทรด คิว เอ็ม คุณอาจจะรู้ว่าเนี่ยคือคือคือโซน buy ใช่ไหมอ่าโอเค เดี๋ยวเอาข้อนี้เข้ามากันโอเค แล้วคุณเทรด คิว เอ็ม เนี่ย คุณก็จะรู้ว่า โอเค บริเวณเนี้ยคือโซน buy ไม่ผิด ไม่ผิดแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมเนี่ย ผมดูโซนพวกนี้ไม่ออก เราก็จะขยาย time frame ออกไปนะครับอย่างเช่นผมดู สี่ ชั่วโมงนะครับจำได้ไหมว่าคลิปก่อนนี้เราสอนเรื่องของการตีโซน order block ไปนะครับ เราจะไม่สนใจสีนะครับ เราสนใจแค่ว่าแท่งเทียนแท่งไหนที่มี imbalance คั่นอยู่ แท่งนั้นคือ order block อย่างเช่น แท่งนี้เห็นไหมครับ เนี่ย แท่งเทียนแท่งเทียนแท่งนี้มี imbalance คั่นอยู่ แสดงว่าตรงนี้คือ order block นั่นเองนะครับ โอเคเนาะได้โซนละ ผมจะไม่ ผมจะไม่ขยับโซนให้มันเล็กนะ เอาประมาณนี้แหละกำลังดี โอเค ได้ละ วัด harmonic ครับ อ่า ก็จะเห็นว่าชุดนี้วิ่งขึ้นมาพัก สามสิบแปดจุดสอง พัก สามสิบแปด จบเท่าไหร่ครับ พัก สามสิบแปด จบเท่าไหร่ครับ พัก สามสิบแปด จบ แปดสิบแปดจุดหก อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ มีโซนสำรองบริเวณนี้นิดนึง อ่ะ โอเค แล้วก็ถัดมา อืม เจ็ดสิบแปดจุดหก ดูก่อนนะ ไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใน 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 เอ็ม สิบห้า เนี่ย ส่วนตัวถ้าเราจะเป็นสาย scalping เนาะ ก็รอ buy ที่แนว แปดสิบแปดจุดหก นะครับ หรือราคาประมาณสัก สองห้า เอ้ย สองหกห้าสาม โดยประมาณเนาะ คือเผื่อขึ้นมานิดนึงอะ สองหกห้าสาม นะครับ stop loss ก็อาจจะไว้ที่ตรงนี้ก็ได้ครับ สองหกสามสาม เนาะ สองหกสามสาม พอเราเข้าได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไป ที พี ที่เป้าใหญ่ของ Harmonic เลยก็ได้ ก็คืออย่าลืมว่าชุดนี้จบในรูปแบบของอะไรครับ ของตัว Shark Pattern ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรา buy ที่บริเวณนี้นะครับ stop loss อยู่นี่ก็ ที พี หนึ่ง นะครับ ที พี สอง อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ นี่คือวิธีการเล่นเนาะ การทำ multi time frame การดูจุดจบของ pattern ใหญ่แล้วเข้ามาเล่น ใน time frame ย่อยๆ เข้าใจไหมคือดูจุดจบของ pattern ใหญ่ อย่างเช่นเนี่ยภาพเนี่ยภาพใหญ่ จุดจบคือจบแล้ว เราก็เข้ามาเล่นใน time frame ย่อยคือ เอ็ม สิบห้า นาที buy ขึ้นไป อ่าประมาณนี้นะครับ นี่คือมุมมองทองคำในวันนี้นะครับ ไปแบบเร็วๆนะ มาเร็วเคลมเร็วนะ เดี๋ยวลูกผมมันจะตื่น พอมันตื่นมันจะเดินกวนนะครับ ก็จะอัดคลิปไม่ได้ ก็ต้องเร่งนิดนึง โอเคนะวันทองคำวันนี้ผมให้หนักที่ buy นะครับอ่าของ เอ็ม สิบห้า แต่ถ้ามันหลุดเราก็จะมาเล่นที่โซนล่าง ตามนี้นะ ตามนี้ โอเค ถัดมา ขายของนิดนึง ใครที่สนใจวิธีการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ อยากได้บทวิเคราะห์ประจำวันก็สมัครเข้ามาได้นะครับ สามร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีก็ได้ สมัครผ่าน YouTube ก็ได้นะครับ ได้คอร์สเรียนไปด้วยประมาณ สิบห้า ชั่วโมง ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย โอเคไหม แล้วก็มีห้อง Discord ให้ด้วยนะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ แผนวันนี้ผมส่งให้แล้วนะครับ อ่า ก็จะมีทั้ง Smart Money Concept กับ Harmonic นะครับ ปนๆกันไป แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ผมนะ โอเคไหม อย่างเช่นทองคำนะครับ ก็มุมมองเดียวกันกับ Harmonic ถูกไหมครับ อันนี้คือ เอ็ม สิบห้า ของ Smart Money Concept นะครับ ก็มุมมองเดียวกันกับทองคำโอเคไหม ก็หาจังหวะในการ buy นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ คู่อื่นก็มีครับ อ่ะ คู่นี้เราก็เราก็ buy กันมานะครับ ประมาณนี้ เนี่ย จี เอ ไหมครับ เราก็ buy กันมา เราเข้าด้วยเงื่อนไขของ Smart Money Concept นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ทุกท่านมองออกไหมว่ามันคือ Harmonic ตัวหนึ่ง มองออกไหมเฮ้ย เดี๋ยว มองออกไหม เอาไปดู จี เอ ครับ ทำไมยังมองไม่ออกล่ะ ดู จี เอ นะครับ จี เอ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะเอามาเล่นด้วยกันได้ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ถ้าจะเห็นว่าชุดนี้วิ่งลงมานะครับ คล้ายๆกับเป็นซิกแซก เอ้ยไม่ใช่ คล้ายๆว่าเป็นสายฟ้าแล้วกัน แต่ซิกแซกมันจะเป็นไอ Elliott Wave ละ เราก็แค่วัดครับ ตัวนี้เด้งประมาณสัก หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ ถ้าภาคหกสิบเอ็ด extension จบที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด อย่าลืมเช็คระยะ หนึ่งต่อหนึ่ง ด้วย เนี่ยครับ พี อาร์ ซี เป็นรูปแบบของ เอ บี ซี ดี เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าท่านแม่นในเรื่องของ Harmonic Pattern นะครับ แล้วก็แม่นในเรื่องของ Smart Money Concept ท่านสามารถที่จะเอา Harmonic เนี่ยเป็นตัว เป็นตัวเข้านะครับ แบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่ม อาร์ อาร์ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อ จะมองว่าเป็น Harmonic แบบนี้ก็ได้ครับ ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ แล้วแต่มุมมอง โอเคเนาะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างวิธีการที่เราจะเอามาผสมกัน ก็เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ อ่ะใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับ โอเคเนาะอ่ะน่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ